สวัสดีนะคะ สวัสดีหนึ่งท่านแรกนะคะ สัญญาณหนูไม่แน่ใจว่าสัญญาณภาพสัญญาณเสียงจะชัดเจน หรือเปล่านะคะ ก็สวัสดีทุกท่านกับสวัสดีอีกครั้งนะคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราจบไลฟ์กันไปเมื่อสักพักหนึ่งนะคะ สวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็เข้ามานะคะทุกคนคะ เข้ามานะคะเป็นมาสำรวจ location ไปด้วยกัน เข้ามารับชมด้วยกันท่านใดนะคะ ถ้าว่างก็เข้ามาดูได้นะคะ ถ้าท่านไม่ว่างก็ทำงานต่อไปนะคะ กดแชร์ หรือสามารถสนับสนุนการทำงานของเพจได้นะคะ แล้วก็ท่านก็กลับไปทำงานต่อไปนะคะ ใครทำงานอยู่เป็นกำลังใจให้นะคะ หรือใครกำลังท้อกำลังทำงานกำลังลุยหรือกำลังทานอาหารอยู่ก็ นั่นแหละค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนเลย แล้วทุกท่านนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ ในรอบที่2ของวันนี้นะคะ จริงๆแล้วว่าก่อนหน้า location ตะกี้ที่หนูเพิ่งจะไลฟ์จบไปสักพักหนูก็ไปสำรวจ location แต่ลงอยู่ในคลิปของ YouTube ล่าพิสูจน์ไปนะคะ ซึ่งวันนี้จริงๆแล้วหนูไลฟ์ไปแล้ว3 location แล้วนะคะ นี่เป็น location ที่3ของวันนี้นะคะ อีก location หนึ่งเป็นการถ่ายบันทึกคลิปนะคะ ไปทุกคนคะตอนนี้แดดร้อนเปรี้ยงปร้างนะคะ เราลุยสำรวจ location ร้างในขณะที่แดดร้อนแรง แดดจะร้อนก็ไม่เท่าไรกำไรร้อนแรงกว่าแดดค่ะ ไป หนูจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปสำรวจ โอ้ยโอ้ยคน นู่นทุกคนบ้านร้างอยู่ด้านในป่านู่นนะคะ โอ้ ทุกคนคะ นู่นทุกคนคะบ้านร้าง อยู่ด้านในป่านู่นค่ะ ทุกคนคะบ้านร้างจะอยู่ข้างในป่านู่นนะคะ ทุกท่านเห็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหนูจะพาทุกท่านทุกคนเข้าไปสำรวจ location ร้างด้วยกันนะคะ ในบรรยากาศที่แดดร้อนแรงมากมาย ร้อนแทบจะละลาย และหนูเชื่อว่าทุกคนร้อนประเทศตรงตอนนี้นะคะ ประเทศไทยนี่ร้อนมากมาย iPhone หนูก็สู้กับ อากาศนะคะ ขอบคุณคุณลินทอร์ค่ะคุณลินทอร์นะคะหนูกราบขอบพระคุณหนูกราบขอบพระคุณคนที่สนับสนุนนะคะ ที่10 บาท20 บาท5 บาทก็ขอบคุณจากหัวใจนะคะที่ทุกท่านก็ยังมีเมตตา สนับสนุนค่าชาค่ากาแฟค่าเดินทาง5 บาท10 บาทรวมๆกันมันก็ ยังพอมีแรงนะคะที่จะเดินต่อไปได้นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำเน่า ไปทุกคนคะบ้านนะคะ อยู่ด้านในป่านี่เลยนะคะเดี๋ยวหนูจะเข้าไปพาทุกท่านเข้าไปดู ซึ่งหนูไม่รู้ว่าข้างในนะคะจะมีอะไร เพราะฉะนั้นทุกคนจะเข้าไปพร้อมกัน ฮะ เฮ้ย มีแห มีแหด้วย มีรอยแหยาวเลยค่ะ สวัสดีรอบที่2นะคะแต่จริงๆหนูไลฟ์หนูทำวันนี้หนูถ่าย location ทั้งหมดล้าง location ใหม่ทั้งหมด3 location แล้วนะคะ นี่คือ location ที่3นะคะแต่ไลฟ์อะไลฟ์สดจริงๆแค่2นะคะ ไปเดี๋ยวจะพาได้ไปดูหนูไม่รู้เข้าทางไหนหนูหาทางก่อนนะคะตะกี้ก็ขับรถนะคะวนหาทางเข้าอยู่ ข้ามคลองลงมา ทุกคนคะเข้ามารับชมแล้วนะคะอย่าลืมนะคะกดแชร์ให้ก็ได้นะคะแชร์ให้กันเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นนะคะทุกคนคะ ถ้ามีเมตตาก็สนับสนุนเพจได้นะคะ10 บาท20 บาทก็แล้วแต่น้ำใจของทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ด้านหน้าหนูเจอเหมือนโครงบ้านอะไรสักอย่างแต่ไม่ใช่หลังที่หนูจะไปสำรวจนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งหลัง ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณลาเมศค่ะ อันนี้หนูเจอเป็นเดี๋ยว อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะเดี๋ยวหนูดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง มีอะไร ที่จะให้เราสำรวจได้บ้าง เจอแต่กระสอบปุ๋ยค่ะ จุดนี้น่าจะเป็นเหมือนคูคลองเลย โอ้ยนะ มันเหมือนเป็นคูคลองออกมา โอ้ยปวกทุกคนปวกดำเมี่ยมเลย ดำเมี่ยงเลยเหมือนเขาอย่างที่เขาเรียกกันไอ้เมี่ยงไอ้เมี่ยงอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวหนูจะพาไปดูด้านในกันนะคะ ก็ location ใหม่นะคะทุกคนขาเป็น location ใหม่นะ เสียง เป็น location ใหม่นะคะทุกคนค่ะ เป็น location ใหม่ไป ตรงนี้ไม่รู้เขา เจอแต่กระสอบปุ๋ยค่ะ ตรงนี้กระสอบปุ๋ยเยอะเลยหนูไม่รู้ว่าเขาไว้ทำอะไร เหมือนเขาเลี้ยงเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย หนูได้ยิน หรือจะเป็นหนู ไอ้เหล่นะคะมันชอบวิ่ง บนพื้น คือเขาเลี้ยงอะไรหนูดูกันนะทุกคน ข้างหลังมันจะเป็นบ่อหรือเปล่า น่าจะเป็นบ่อนะคะ ไป เฮ้ยทุกคนหนูเจอตัวบ้านแล้วค่ะ ไปไปไป ลุยลุยลุย อย่าลืมนะคะเข้ามานะทุกคนค่ะ กดไลค์ให้หนูด้วยนะคะสะดวกกดไลค์ก็สะดวกก็กดไลค์กดหัวใจให้ได้นะคะหรือติดตามผ่านช่อง YouTube ดูย้อนหลังหนูก็กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ บนบ้านมีเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ ตอนนี้เจอที่นอน มีใครจะเอฟไหมคะ เจอที่นอนค่ะ มีใครอยากได้ไปนอนบ้างไหมคะ หลับแล้วไม่ตื่นเลยค่ะ หลับลึกหลับนุ่มหลับสบาย โอ้ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีอีกครั้งนะคะถ้าใครมาดูนะคะวันนี้นะคะถ้าดูไลฟ์สดนะคะจะรับรู้ว่าหนูไลฟ์นะคะไปถึงวัน location นี้นะคะของการไลฟ์สดในวันนี้คือ location ที่2ทุกคนคะส่วนจริงๆแล้ววันนี้หนูไลฟ์ไปแล้ว3 location ค่ะไปดูย้อนหลังทาง YouTube ที่หนูลงไว้ได้นะคะล่าพิสูจน์ค่ะ ทางทุกท่านดูทางที่หนูเข้ามานะคะ จะป่านะคะเป็นป่า ทุกคนขาลูกอะไรเนี่ย มันกลมๆ ซึ่งหนูไม่รู้ว่า location เนี้ย หนูบอกตรงๆเลยว่า location เนี้ย หนูยังไม่รู้ที่มาที่ไปนะคะ หนูก็บอกตามความจริงอะอันไหนหนูรู้หนูก็บอกนะคะ location ไหนที่หนูไม่ทราบประวัติหนูก็จะบอกได้คำเดียวว่าหนูไม่ทราบและหนูไม่รู้จริงๆเฮ้ย นี่เป็นอะไรเนี่ย โอ้ยอันนี้ลมแรง เฮ้ย ระวังอะไรวะเนี่ยระวังศพ ระวัง อะไรอะทุกคนคะหนูอ่านไม่ออกค่ะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย ตรงนี้มีเสียงเดินในป่า เอานกนกโอ้โหเสียงนกทุกคนคะเสียงนกเสียงนกแหม นกนี่ก็ทำให้ตกใจกลางวันได้เนาะ เขาบอกเหมือนระวังเป็นศพอะไรสักอย่างเนี่ย โอ้ ต้นอะไรวะเนี่ย ไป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  บ้านนี้มีโอ่งไหม หนูแอบดูก่อน ว่าบ้านนี้จะมีโอ่งไหม มีใครอยู่ไหมคะ ถ้ามีใครมีคนอยู่หรือมีคนจรอาศัยสามารถตะโกนบอกหนูได้เลยนะคะหนูพร้อมจะออกไปทันทีเลยค่ะหนูจะไม่รบกวนค่ะ เนี่ยเป็นศพเหมือนจะเป็นคำว่าศพอะค่ะ หนูไม่รู้หนูพูดถูกหรือเปล่า หนูขอบคุณแม่ๆนะคะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่เมตตานะคะ10-20 บาทหนูกราบขอบคุณจากหัวใจจริงๆค่ะ กลางวันนะคะล่าพิสูจน์เซอร์เวย์หาโลค่ะกลางคืนหาผีค่ะ เฮ้ย โอ้โหบ้านเหมือนจะมีพื้นผุด้วยค่ะ ให้ทุกคนดูป่ารอบแล้วนี่ โอ้ แม่ไปประตูโอ้ยจะบอกแม่ ปากจะหลุดอีกแล้วจะตบปากก่อนจะพลาดพูดหยาบอีกแล้วหนูขอโทษทุกคนค่ะ สาธุสาธุ มีใครอยู่ไหมคะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เขาผูกอะไรไว้ทำไมอะ มีโอ้โหเหม็นจังวะ มีใครอยู่ไหมคะ เธออยู่ไหน ฉันอยู่นี่ คนดู หมอน สาธุนิพพาน เหมือนมีเกษตรทุกคนคะยัง300 กว่าท่านนะคะหนูกราบขอบพระคุณนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ขอโทษทุกท่านด้วยนะคะอาจจะเสียอรรถรสหน่อยคือ iPhone เครื่องมันตัดค่ะ เครื่องมันร้อนมากเพราะหนูไลฟ์สดติดๆเลยค่ะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย ขอโทษทุกคนนะคะยอดหล่นเลย ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคะต้องเข้าใจอากาศและก็เข้าใจเครื่องมือถือหนูด้วยค่ะ สัญญาณเต็มค่ะแต่มือถือหนูมันไม่เต็มร้อยค่ะ หนูใช้ทิชชู่เปียกแปะอยู่ด้านหลัง แล้วตะกี้นะคะมันร้อนอุณหภูมิมันร้อนค่ะ ไปทุกคน คือ ฮะ เดี๋ยว อุณหภูมิ iPhone มันร้อนมากค่ะเพราะหนูใช้ต่อเนื่องมาแล้ววันนี้3 location แล้วค่ะกลางวันแสกๆเลยเนี่ยไม่ใช่ผีนะทุกคนค่ะไม่ใช่ผีนะกลางวันแสกๆของหนูนี่คือเครื่องมันร้อนค่ะเครื่องมันดับกลางวันแสกๆมีใครอยู่ไหมคะ อยู่ เฮ้ย โอ้ย เสียวนะเนี่ยเฮ้ย เสียง แต่บนบ้านพื้นมันผุนะคะ ใครที่ค้างนะคะกดเข้ากดออกไปก่อนแล้วก็กดเข้ามาดูใหม่นะคะท่านใดค้างเข้าออกเข้าออกออกเข้าเข้าเข้าออกออกออกเข้าเข้าค่ะเดี๋ยวมันจะลื่นแล้วมันจะไม่ค้างเลยค่ะ ทุกคนคะทุกคนกดเข้าเข้านะคะเอ้ยไม่ใช่กดออกก่อน แล้วก็กดเข้า แล้วก็ออก แล้วก็เข้าแล้วก็ออก แล้วเดี๋ยวมันจะไม่ค้างแล้วค่ะ เฮ้ยห้องน้ำ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีรองเท้า เฮ้ย ป้า คน หนูคือจุดที่หนูอยู่เนี่ยมันไม่มีบ้านใครให้ถามประวัติมันไม่มีบ้านใครที่สามารถ จะให้หนูถามได้เลยว่ามันคืออะไรเรื่องราวเป็นยังไงมั่ง หนูก็ได้แต่ไลฟ์สดเลยค่ะ แต่ที่หนูบอกนะคะ เพราะจุดนี้มันไกลกับบ้านคน แต่บ้านนะด้านบนอาจจะผุนะคะเนี่ยข้างหน้านะคะ ตรงนี้เหมือนจะยังเดินได้ ทุกคนเครื่องมันร้อนทุกคนค่ะไป ยังเดินได้เดี๋ยวหนูจะพาทุกท่านเดินนะคะเท่าที่เราจะขึ้นได้นะคะถ้ามันผุหรือพังมากหนูก็จะ ไปสำรวจจุดอื่นนะคะ ใครค้างใครไม่ชัดลองกดออกไปก่อนนะคะกดแล้วก็กดเข้ามาใหม่แล้วก็เข้าเข้าออกสักแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมันจะเลอะมัน จะไม่ค้างแล้วค่ะ อันนี้หนูกระทืบเอง ทุกคนขำอะไรคะแค่เข้าเข้าออกอะ โอ้ยโอ้ยทุกคนค่ะข้างบนโล่งค่ะ ด้านบนนะคะโล่งไม่มีอะไรทุกคน มันผุพังตามกาลเวลาค่ะ ข้างบนไม่มีห้องเลยค่ะมีอยู่อาคารด้านหลัง แล้วก็ถ้าสันนิษฐานสังเกตแล้วก็จะโล่งค่ะ หนูดูอีกนิดนึง เนี่ยค่ะ ช่วงโซนนี้จะผุนี่ถล่มแล้ว กำแพง ข้างบนจะไม่มีอะไรอะค่ะมันจะพื้นจะผุหน่อย โล่งๆค่ะ อ่ะ ทุกคนนี่ เห็นปะ นี่ทุกคนเห็นเงานี่ เห็นไหมคะเงาหนูอยู่คนเดียวนะทุกคนคะเห็นไหม ฮะ มีเสียงไม้ลั่นว่ะเฮ้ย เห็นนะนี่ทุกคนหนูยืนอยู่บันไดคนเดียวทุกท่านจะเห็นเงาก็รู้แล้วนะคะ นี่นะคะมือหนูเงาหนูอันนี้หนูอยู่คนเดียวนะคะทุกท่านมองจากเงาได้ เห็นไหมคะ อยู่คนเดียวค่ะดูเงาก็รู้แล้ว อันนี้เงากลางวันไม่ใช่เงากลางคืน ตะกี้หนูได้ยินเสียงไม้ลั่นบนบ้านเนี่ย แต่สำรวจปุ้ย ยังไม่เจอคนนะยังไม่มีคนและคนจรก็ไม่มี แต่กลิ่นแรงมากเลยนะคะและมีเสียง ช่วงที่หนูพูดตอนแรกทุกคนคะมันจะมีเสียงไม้ลั่นอยู่ระหว่างตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเสียงไม้นะคะมันจะลั่นกึก หนูว่ามันเป็นเสียงไม้นั่นแหละ เนี่ย จุดนี้เห็นไหมคะมันจะผุค่ะ มันเป็นผุพัง อันนี้เป็นศาลพระภูมิ จุดนี้ตรงนี้เป็นศาลพระภูมิป่ะทุกคนคะ เป็น location ใหม่เนี่ยแหละค่ะส่วนประวัตินี่หนูไม่ทราบจริงๆหนูไปดูที่อันนี้แรงอะไร อะไรวะเนี่ย เฮ้ยทุกคนคะมันปกติบ้านคนมันมีต้นโพด้วยเหรอคะ อันนี้ให้ทุกท่านดูก่อนนะอันดับแรกที่หนูสงสัยนะคะ นี่คือบ้านคนแต่ทำไมต้นโพอย่างก็อยู่วัดเลยคะ ทุกคนดู นี่ ต้นโพเต็มแล้วก็สูงใหญ่เลยนะคะเป็นโพนะคะ หนูเคยเห็นแต่ว่าวัดเขาจะมีต้นโพ ซึ่งบ้านเนี่ยเขาจะไม่ค่อยปลูกไว้แต่เนี่ยทุกท่าน น้ำอะไรวะ เนี่ยต้นโพต้น มันแปลกมากเลยอะค่ะมัน ปกติต้นโพเขาไม่นิยมปลูกในบ้านอยู่แล้ว อะไรวะ อะไร อุ้ยอุ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย หมู หมู ใครมาเลี้ยงหมูเนี่ย แล้วหมูมันอยู่ยังไงอะ เฮ้ย บ้านหมู โอด โอ้ย เดี๋ยว เฮ้ยมันอยู่ได้ยังไงอะ มันมีใครมีเลี้ยงหมูด้วยทุกคนแต่มันไม่มีคนนะจุดที่หนูอยู่เนี่ย มีหมูด้วย เฮ้ยหนูว่าหนูไม่ปลอดภัยแล้วล่ะ ถ้าอย่างนี้มันมีคน หรือ มันจะเป็นปอบไหมเนี่ยมันจะเอาหมูมาเลี้ยงแดกกลางคืนไหมเนี่ย ทุกคนเชื่อไหมคะหนูเดินสำรวจแล้วมันไม่เจอใคร หนูพยายามหาบ้านคนถามแล้วหนูก็ไม่เจอใคร ซึ่งหนูไม่รู้จะไปถามใครอะค่ะแล้วมันมีหมูเลี้ยง ทุกคน มันจะเป็นปอบมาแดกได้ไหมคะเลี้ยงเอาไว้แดกอะ เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ไหม เหมือนปอบเขาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ไว้แดกเองอะ มันไม่มีบ้านคนนะทุกคนลองดูนะ นี่ มันไม่ติดบ้านใครเลย แต่มันมีหมูได้ยังไง เฮ้ย เฮ้ย ได้ค่ะเดี๋ยวหนูออกไปหนูมาเอา เดี๋ยวหนูออกไปเอาอาหารเม็ดมาเทให้ค่ะ ซึ่งหนูไม่รู้ว่าหมูเนี่ยมันเป็นใครที่แอบเข้ามาเลี้ยงหรือ ตัวอะไรเลี้ยงหมูไว้กิน หนูบอกไม่รู้ แต่ทุกคนดูบ้านร้างทุกท่านดูนะคะมีต้นโพอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ซึ่งเดี๋ยวหนูดูว่าถ้าหนูไม่ปลอดภัยหนูต้องออกก่อนเพราะหนูไม่รู้ หนูไม่รู้ว่ามันจะมีคนหรือเปล่าอ่ะ แต่หนูตอนนี้หนูอยู่มันไม่มีใครจริงๆคน เพื่อความปลอดภัยหนูไม่รู้ว่ามันเป็นคนหรือมันเป็นอะไรแน่วะเนี่ย เฮ้ย ก็ไม่มีใครอะตอนนี้หนูสำรวจเนี่ยมันไม่มีใครจริงๆ เฮ้ย อยู่ดีๆมันมีหมูหนูชักเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า นี่ทุกท่านเห็นหรือยังคะว่าหนูเป็นไลฟ์สดแบบ real time จริงๆมัน ก็ทุกคนดูอ่ะมันไม่มีใครอาศัยอยู่จริงๆค่ะและละแวกจุดเนี้ยมันไม่มีบ้านคนให้หนูถามเลย มันจะเป็นไปได้ไหมว่าเนี่ยไอ้พวกปงพวกปอบมันมาเลี้ยงหมูไว้แดกเนี่ยทุกคนเหมือนเลี้ยงไก่ไว้แดกเลี้ยงหมูไว้แดกด้วยเนี่ย โอ้ย รูปต้นโพรูปหน้าคนเหรอคะโอ้ยจริงปะคะเนี่ยโอ้ย เดี๋ยว เนี่ยทุกคนมันมีรอยการเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูแต่มันเป็นบ้านร้างอะทุกคนคะ มันจะเป็นไปได้ไหม เลี้ยงแบบ พวกปอบเลี้ยง หรือคนที่สติไม่ดีอะที่ชอบแดกเนื้อดิบๆอะ เอาไก่เอาหมูมาเลี้ยงไว้แดกเองมันจะเป็นไปได้ไหมคะ ทุกท่านช่วยหนูวิเคราะห์ได้นะคะ แต่ตอนนี้หนูรู้สึกหนูไม่ปลอดภัยแล้ว เฮ้ย เสียงอะไรอะ เดี๋ยวหมูเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะคะไอ้ส่วนหมูเนี่ย เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปตามหาผู้ใหญ่บ้านทางไปบ้านผู้ใหญ่บ้านค่ะแล้วไปสอบถามประวัติกับเขารวมถึงจะบอกเขาคนคะกับตอนนี้นะคะสัญญาณมันตัดนะคะเนื่องจาก iPhone มันดับนะคะ iPhone มันร้อนจัดแล้วมันตัดไปเองนะคะคืออย่างที่หนูบอกนะคะตอนนี้หนูกำลังจะเดินออกจาก location นะคะหนูจะไปตามหาไปสอบถามหาบ้านผู้ใหญ่บ้านก่อน แล้วก็สอบถามนะคะ ว่ามันที่นี่มันเกิดอะไรประวัติเป็นแบบไหน แล้วหนูก็จะบอกเขาว่าบ้านร้างหลังนี้มีหมูป่าถูกเลี้ยงอยู่ในรอง ซึ่งการเลี้ยงหมูป่านี้ไม่รู้ว่าใคร เพราะฉะนั้นหนูจะให้ทางด้านผู้ใหญ่บ้านเขามาตรวจและมาดูนะคะ อย่างที่หนูบอกทุกท่านเสมอว่าหนูทำงานแบบ real time ตัวหนูคนเดียวหนูไม่สามารถที่จะเข้าไปจับไปช่วยได้ เพราะว่า เด็กๆลูกหนูอยู่บนรถนะคะ และหนูก็เป็นโรคภูมิแพ้พวกสัตว์พวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นหมาหมูแมวหรือสัตว์อื่นๆนะคะ เดี๋ยวสิ่งแรกที่หนูทำได้คือหนึ่ง แจ้งผู้ใหญ่บ้านค่ะ ให้เขามารู้รับรู้ว่าที่นี่มีอะไรเจออะไร แล้วเป็นยังไง หนูขอบคุณทุกความห่วงใยที่มีอยู่กับหมูนะคะ หรือมีอยู่กับหนูหนูก็ขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าหนูจะไปไลฟ์สำรวจ location อื่นอีกไหมในวันนี้นะคะ และเดี๋ยวเจอกันอีกนะคะ ว่าหนูจะไลฟ์สำรวจที่ไหน ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะเดี๋ยวหนูขอตัวไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน หนูไม่รู้อยู่และหนูก็ไม่รู้ว่าบ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรา มาเจอกันอีกทีนะคะ ในล่าพิสูจน์ survey นะคะ กับสำรวจ location เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยว รถหนูจอดอยู่ด้านบนถนนนู่น เดี๋ยวหนูก็จะอย่างที่หนูบอกนะคะ หนูช่วยหมูได้คือไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านค่ะ หนูไม่สามารถถือวิสาสะนะคะ ไปจับออกหรือไปอะไรได้นะคะ เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าใครเลี้ยงไว้ แต่สันนิษฐานนะคะ ว่าปอบมันเลี้ยงไว้แดกหรือเปล่า ขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ